อ่ะครับ ทีนี้เราก็มาดูการเปิดใช้งานจริงนะครับ เราดูเริ่มต้นจากกดปุ่ม power นะฮะ ปุ่ม power ค้างไว้ สาม วินาทีนะฮะ สาม วินาที ตอนแรกจะจอยังไม่ขึ้นนะฮะ กดค้างไว้ หนึ่ง สอง สาม ปุ๊บ สีฟ้านะฮะ กระพริบแสดงว่าเปิดทำงาน เห็นว่ากล้อง แอล อี ดี ขึ้นนะครับ สอง แสดงว่าเป็นอยู่ในโหมดกล้องทำงานกล้องคู่นะครับ กล้องหน้ากล้องหลัง แอล อี ดี แสดงบอกตรงนี้นะฮะ ว่าเหลือเวลาในการอัดบันทึกภาพได้ทั้งหมด สี่ ชั่วโมง สี่สิบเอ็ด นาที ยี่สิบเก้า วินาทีนะครับ ตรงนี้ ได้เห็นอะไรอีก หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ นะฮะ คือแบตเตอรี่ หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ เมื่อกี้ผมชาร์จ เอ่อ ได้ หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ เต็มนะฮะ ถ้าเราซื้อมากล้องมาใหม่ๆเนี่ย ที่ผมเปิดมาจะมีอยู่ประมาณ หกสิบ กว่าเปอร์เซ็นต์นะฮะ ก็มีโอกาสได้ อืม ได้ชาร์จเอาไว้สักครู่หนึ่งเมื่อสักครู่นี้นะฮะ ก็เต็ม ร้อยเปอร์เซ็นต์ สังเกตว่ามีไอคอนอยู่ด้วย ไอคอนทางซ้ายนี่ก็คือเป็นรูปกล้อง แปลว่าเราอยู่ในโหมดถ่ายวิดีโอนะครับ มีเวลาเหลือ เวลานี้แปรผันตาม อ่า micro เอส ดี card ขนาดของ micro เอส ดี card ของผมใส่เข้าไป หกสิบสี่ จิกะไบต์นะฮะ ก็เกว่า อัดบันทึกภาพได้ สี่ ชั่วโมง สี่สิบเอ็ด นาที ยี่สิบเก้า วินาที อันนี้ระยะเวลาตรงนี้นี่แปรผันตาม เอ่อ ความละเอียดของโหมดที่เราตั้งไว้ ถ้าเราตั้งโหมดความละเอียดสูง เวลาที่อัดได้ก็จะน้อยนะ ที่สามารถอัดได้ก็จะน้อย ถ้าเราตั้งความละเอียดที่ต่ำลงมาเวลาก็จะได้เยอะนะครับ ข้อสังเกตนะฮะก็คือว่าตอนที่เราซื้อมาเนี่ย จะโหมดยังไม่ได้ตั้งไว้ที่ที่ผมซื้อมานะฮะ โหมดยังไม่ได้ตั้งไว้ที่ สี่ เค สูงสุด ยังไม่ได้ตั้งไว้ที่ สี่ เค จะตั้งไว้ที่ความละเอียดที่รองลงมา คู่มือการชาร์จนะฮะ คู่มือก็บอกว่าจะต้องอ่าซื้อเครื่องชาร์จแยกต่างหาก ขายแยกต่างหากนะครับ แต่โอเค เราไม่ซื้อนะ เราไม่ซื้ออยู่แล้ว ไม่รู้ด้วยว่าต้องซื้อนะครับ เข้าใจว่าก็เหมือนมือถือนะครับ ก็คือ ก็เหมือนโทรศัพท์มือถือ เราใช้สาย ยู เอส บี ที่แถมมานี่แหละครับ ยู เอส บี Type C เสียบเข้าไปนะครับ เสียบเข้าไปเวลาการชาร์จนะครับ อีกด้านหนึ่งเป็นหัว ยู เอส บี ธรรมดานะครับ Type A ก็เอาไปเสียบเข้ากับโน้ตบุ๊กก็ได้นะฮะ ที่มี output ออกมา ห้า โวลต์ ก็จะสามารถชาร์จได้แล้วนะครับ ตอนชาร์จก็จะมีสัญญาณเป็นเหมือนสายไฟ เอ่อ เหมือนสัญญาณฟ้าผ่านะฮะ มีสัญลักษณ์รูปสายฟ้าแลบ ก็แสดงว่าชาร์จกำลังชาร์จอยู่ แล้วก็ถ้าเมื่อชาร์จอยู่ แอล อี ดี ตรงนี้ก็จะกลายเป็นสีส้มนะฮะ สีส้มแปลว่าชาร์จ เสียบชาร์จอยู่ ดังนั้นไม่ต้องซื้อเครื่องชาร์จก็ได้นะครับ ชาร์จกับ ยู เอส บี ของคอมพิวเตอร์หรือโน้ตบุ๊กก็ได้แล้ว อ่ะ ทีนี้เรามาดูต่อ ประเด็นเสริมไปนิดนึงนะครับ พอเรา power on ปุ๊บ กดค้างไว้ สาม วินาที ปุ่มนี้ก็จะทำหน้าที่ใหม่เป็นปุ่มถอยหลังนะฮะ กด กดสั้นๆจะเป็นปุ่มถอยหลัง อันนี้จะเป็นปุ่มเมนู อ่ะ เดี๋ยวเราจะกดปุ่มเปลี่ยนเมนูให้ดูนะฮะ นี่ปุ่มเมนูกดตรงนี้นะฮะ กด ตอนแรกนี้จะอยู่ในโหมดวิดีโออยู่นะฮะ กดทีหนึ่งเป็นโฟโต้ สังเกตว่าจะบอกว่าสามารถถ่ายได้ สองหมื่นเก้าร้อยสิบเอ็ด ภาพนะ ยังถ่ายได้อีก สองหมื่นเก้าร้อยสิบเอ็ด ภาพ ตอนนี้แบตเตอรี่เราเหลือ เก้าสิบเก้าเปอร์เซ็นต์ แล้วนะฮะ เก้าสิบเก้าเปอร์เซ็นต์ แล้วก็สังเกตว่าสัญลักษณ์ไอคอนด้านซ้ายจะเปลี่ยนเป็นรูปเหมือนกล้องถ่ายรูปนะฮะ จากกล้องวิดีโอเปลี่ยนเป็นกล้องถ่ายรูป เราสังเกตได้ว่าตรงนี้จะอยู่โหมดไหนก็คือโหมดถ่ายรูปภาพนิ่ง อ่ะ กดอีกทีหนึ่ง กดเมนูอีกทีหนึ่ง กลายเป็นโหมด Time Lapse นะฮะ Time Lapse ก็จะถ่ายได้จำนวนชั่วโมงก็เท่าๆกับจำนวนชั่วโมงที่ถ่ายวิดีโอแหละครับ แต่จะถ่ายแบบช่วงเว้นเป็นช่วงๆ ถ่ายแบบกระโดด เว้นช่วงเวลาตามที่เราตั้งไว้นะฮะ อ่ะ ทางด้านซ้าย ทางด้านซ้ายมือเขียนว่า ศูนย์จุดห้า เอส ก็คือตั้งไว้ที่ทุกๆ ศูนย์จุดห้า วินาทีถ่าย หนึ่ง เฟรมนะครับ สังเกตสัญลักษณ์จะเป็นรูปกล้องวิดีโอกับนาฬิกา ก็จะเป็นโหมด Time Lapse อ่ะ กดเมนูอีกทีหนึ่ง เป็นโหมด video looping นะครับ ก็คือถ่ายแบบวน ถ่ายแบบวนนี่คือจะถ่ายไปเรื่อยๆ แล้วก็วนทับที่เดิมนะ memory จะไม่ พอ memory ครบ memory เต็ม หรือ memory ตรงตามเวลาที่เรากำหนดก็จะอัดทับไฟล์เดิมนะ ตรงนี้สามารถตั้งค่าได้ด้วยว่าจะเป็น loop กี่นาทีนะฮะ เดี๋ยวจะลองเข้าเมนูให้ดูตอน setting หรือว่าจะใช้แบบ maximum ก็คืออัดจน memory เต็มแล้วค่อยอัดทับตั้งแต่ต้นนะครับ สัญลักษณ์ก็จะเป็นกล้องวิดีโอเล็กๆ แล้วก็มีเหมือนลูกศรวน loop นะฮะ ก็ที่ว่าเป็น looping วิดีโอ ตอนนี้ของผมตั้งไว้ที่ สามสิบ เอ็ม สามสิบ เอ็ม หรือ สามสิบ นาทีนะครับ minute สามสิบ minute ก็คือ พอครบ สามสิบ นาทีก็อัดทับ อัดทับ อันนี้ข้อดียังไงฮะ แบบตั้งแบบไม่ maximum ข้อดีก็คือว่า เราจะมีเนื้อที่เหลือที่เราเก็บไฟล์อื่นไว้อยู่ จะไม่ไปลบทับไฟล์อื่นที่เราเก็บเอาไว้นะเช่นคือเราบริหารจัดการเนื้อที่นะเนื้อที่เช่นของเราเนี่ยเก็บได้สี่ชั่วโมงนะฮะเกือบห้าชั่วโมง เราอาจจะบริหารเนื้อที่สักหนึ่งชั่วโมงเอาไว้อัดวนลูปนะส่วนอีกสามชั่วโมงเนี่ยเราก็ไว้เก็บภาพวิดีโอเอาไว้ที่เราต้องต้องการเก็บเอาไว้นะยังไม่ได้ backup หรือต้องการเก็บเอาไว้ในใน memory เนี่ยก็จะได้ไม่ถูกทับไปนะครับ อันนี้ โหมดต่อไปดูซิมีโหมดอะไร เอช ดี อาร์ Landscape ก็คือเป็นการโหมดถ่ายภาพแบบเอ่อ เอช ดี อาร์ ซึ่งอันนี้จะกดทีนึงเนี่ยกดชัตเตอร์ทีต้องรอสักพักนะฮะ ใช้เวลาประมวลผลโหมดนี้ก็คือโหมดถ่ายภาพเหมือนกันนะครับ โหมดถ่ายภาพเหมือนกันแต่เป็นโหมดถ่ายภาพแบบ เอช ดี อาร์ ซึ่งจะใช้เวลาประมวลผลนานกว่าถ่ายภาพปกตินะครับ อันนี้ก็มีภาพเหลือเท่ากับจำนวนภาพที่โหมดถ่ายภาพปกตินะครับ ก็คือ สองหมื่นเก้าร้อยสิบเอ็ด ภาพ อ่ะ เราดูนะ สมมติเรากดถ่ายภาพไปทีนึง แชะ นี่เห็นว่า capturing capturing นี่คือกำลังถ่ายภาพ ซึ่งเห็นว่าใช้เวลานานพอสมควรนะฮะ เพราะว่าเป็น เอช ดี อาร์ โหมดต้องประมวลผลให้ปรับคุณภาพของภาพนะฮะ พอเราถ่ายภาพไปทีจะเหลือ ที่เราถ่ายได้คือ สองหมื่น จาก เก้าร้อยสิบเอ็ด ก็เหลือ เก้าร้อยสิบ นะฮะ ตรงนี้จาก เก้าร้อยสิบเอ็ด ก็เหลือ เก้าร้อยสิบ ก็พอโหมดนี้ผ่านไป เราก็มาดูโหมดต่อไป Setting นะครับ Setting Setting เนี่ย ถ้าเราต้องกดปุ่มโอเคหรือปุ่มปุ่มนี้เพื่อเข้าไปข้างในเมนูลึกขึ้นนะครับ ถ้าเราเข้าไปข้างในกดเข้าไปปุ๊บจะเห็นว่ามี Switch Lane คือเปลี่ยนโหมดของว่าเราจะใช้เลนโหมดไหน โหมดกล้องคู่หรือโหมดกล้องเดียว กล้องหน้าเดี่ยวกล้องหลังนะครับ โดยที่พอ switch lens ปุ๊บ ถ้าเราต้องการเข้าไปใน switch lens แล้วก็กดเข้าไปอีกทีหนึ่ง กดเข้าไปอีกทีหนึ่งจะเห็นว่าตอนนี้เราใช้โหมด Dual Lens กล้องคู่ อ่ะ เราถ้าเปลี่ยนกดเมนูเลื่อนทางเลือก เปลี่ยนตัวเลือก อ่า นี่คือ Single Lens Front ก็คือใช้กล้องหน้าอย่างเดียว กดอีกทีหนึ่ง Single Lens Rear ก็คือกล้องหลังอย่างเดียว กดอีกทีหนึ่งกลับมา Dual Lens ก็คือใช้กล้องคู่ สังเกตว่าจะเป็นวงกลมสีดำแปลว่า ถ้าวงกลมสีดำก็คือเราเลือกใช้โหมดนี้อยู่ แต่ถ้าโหมดที่เราไม่ได้เลือกใช้ก็จะเป็นวงกลมว่างเปล่า วงกลมใสๆ อ่า สมมุติว่าถ้าเราจะเปลี่ยนเป็นโหมด Single Front กล้องหน้าอย่างเดียว เราก็กดโอเค ตรงนี้กดปุ่มโอเค ปุ่มแดงเข้าไป ปุ๊บ สังเกตว่าก็จะกลายเป็นจุดวงกลมสีดำจะมาอยู่ทางกล้องหน้าแล้วนะครับ แล้วก็สังเกตว่า แอล อี ดี จากสองดวงจะดับไปดวงหนึ่งกล้องหลังดับเหลือกล้องหน้าสว่างนะครับ และก็จำนวนภาพจะเปลี่ยนไป ก็คือจะมากขึ้นเป็น สามหมื่นหกพันสี่ร้อยเก้าสิบห้า เพราะว่าเราใช้เนื้อที่ในการเก็บข้อมูลน้อยลง ความสามารถในการเก็บภาพก็มากขึ้นนะครับ แปรผันตามโหมดต่างๆ อ่ะ แต่โอเคตรงนี้เรากลับมาที่ Setting ใหม่ Dual Lens เราจะกลับมาไปที่ Dual Lens ใหม่นะครับ ตอนนี้เป็น Single Lens อยู่ เรากลับมาที่ Dual Lens เพราะว่าเราเน้น สามร้อยหกสิบ องศานะฮะ ถ้าถ้าเกิดใช้ Single Lens เนี่ย กล้องมือถือบางตัวหลายตัวนะฮะ ดีกว่าอีกนะครับ ถ่ายได้ สี่ เค ภาพเดียว สี่ เค เลยความละเอียดนะครับ อ่ะ ทีนี้เรามาดูโหมดต่อไป ทีนี้เรามาต่อนะฮะ setting พอเราเข้ามาใน setting แล้ว มี switch lane มีอะไรอีกครับ โหมด setting โหมด setting ก็ คือกดเข้าไปดู มี video size อ่า ตั้งค่าวิดีโอ video size มีอะไรอีก photo size ขนาดภาพเลือกได้นะครับ Time Lapse Video Size นะครับ Time Lapse Video Interval Time Lapse Video Interval Video Looping Size นะครับ Video Loop Recording Time Landscape เอช ดี อาร์ Size นะครับ กลับมาที่ Video Size เหมือนเดิมนะ กดแล้วก็จะวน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 อย่างนี้ อันนี้คือเรายังไม่เข้าไปในลึกนะฮะ เราเลือกเมนู สมมติว่าอ่ะเราจะเข้าไปลึก เข้าไปที่ Video Size เข้าไปที่ Video Size ลึกขึ้น กดเข้าไปปุ๊บ จะเห็นว่าเลือกได้นะฮะ เนี่ย ตอนนี้เราเป็นแบบ สี่พันเก้าสิบหก คูณ สองพันสี่สิบแปด เป็นความแบบ ยี่สิบสี่ เฟรม per sec นะฮะ วินาที เปลี่ยนได้ มีโหมดนะ เปลี่ยนโหมดได้ ความละเอียดเพิ่มลดลง เปลี่ยนไปเพิ่มขึ้น เลือกได้นะฮะ โหมดต่างๆ ตรงนี้ขออนุญาตไม่ได้อ่านตัวเลขนะฮะ แล้วก็แต่ตอนนี้เราเลือกโหมดความละเอียดสูงสุดนะฮะ ความละเอียดสูงสุดใช้ความสามารถเต็มที่ คือ สี่พันเก้าสิบหก คูณ สองพันสี่สิบแปด นะว่าเราต้องการความละเอียดสูง โอเค เราเซตเลือกปุ๊บ ถอยหลังกลับครับ กดปุ่มถอยหลังกลับ back กลับมาที่เมนูก่อนหน้านี้ หนึ่ง เมนูถอยหลังมาหนึ่งก้าว เปลี่ยนมาดู Photo Size Photo Size กดเข้าไปดูซิมีไซส์นะครับ มีทางเลือกเดียวนะครับ Photo Size ห้าล้านพิกเซล กดเปลี่ยนไม่ได้นะ บังคับ สิบห้า ล้านพิกเซล อ่ะ ถอยหลังกลับไป จาก Photo Size เปลี่ยนโหมด Time Video Size Time Lapse Video Size กดเข้าไปดู แล้วก็ว่าโหมด Time Lapse เนี่ย เราจะตั้งเป็นแบบขนาดของภาพความละเอียดเท่าไหร่ก็เลือกเอานะครับ อันนี้ ถอยหลังกลับไป ทำจาก Time Lapse Video Size เป็น Time Lapse Video Interval อันนี้น่าสนใจนะฮะ อย่างที่บอกถ้าใครเข้าใจคุณสมบัติของ Time Lapse ก็คือการถ่ายภาพแบบก้าวกระโดด บันทึกภาพแบบก้าวกระโดด ดังนั้น ถ้าเราเข้าไปดู เราจะตั้งได้ว่า จะเว้นช่วงเท่าไหร่แล้วถ่ายหนึ่งถ่ายหนึ่งครั้งนะครับ อันนี้คือ ศูนย์จุดห้า วินาที หนึ่ง วินาทีถ่ายหนึ่งเฟรม สอง วินาทีถ่ายหนึ่งเฟรมนะฮะ มีให้เลือก ห้า วินาที สิบ วินาที สามสิบ วินาทีถ่ายหนึ่งเฟรม หกสิบ วินาที หรือ หนึ่ง นาทีถ่ายหนึ่งเฟรมนะฮะมีตัวเลือกอย่างนี้นะครับ ให้เลือกได้ ตั้งแต่ ศูนย์จุดห้า วินาทีถึง หกสิบ วินาทีถ่ายหนึ่งเฟรม ก็อันนี้เลือกเอาตามความชอบนะครับ อ่ะ ถอยหลังกลับมา เมนูต่อไป Video Looping Size Video Looping Size กดเข้าไปดูซิ เป็นไง ก็คือเวลาเราจะอัดในโหมด Video Loop เนี่ย จะใช้ความละเอียดของภาพที่อยู่ในโหมด Video Loop เท่าไหร่นั่นเองนะฮะ ก็มีอยู่โหมดเดียวให้เลือกนะ มันปลดเลือกไม่ได้นะฮะ ไม่รู้ทำไมครับอ่าเขาเซตมาอย่างนี้ ก็คืออยู่มีได้โหมดเดียวคือ สองพันห้าร้อยหกสิบ พิกเซล คูณ หนึ่งพันสองร้อยแปดสิบ พิกเซล นะฮะ สามสิบ เฟรมต่อวินาที นี้เขาได้โหมดเดียวนะครับ ก็ผ่านไปถอยหลังกลับมาจาก Video Looping Size มาเป็น Video Loop Recording Time กดเข้าไปดูนะฮะมีอะไรให้เลือกบ้าง อย่างที่บอกนะครับ ตอนนี้ตั้งไว้ที่ สามสิบ นาที ผมตั้งไว้ที่สาม loop สามสิบ นาทีอัดทับนะครบ สามสิบ นาทีอัดทับ แล้วก็มี หกสิบ นาที ก็คือ หนึ่ง ชั่วโมงนะฮะ แล้วก็ ต่อไปก็คือ maximum เลยก็คืออัดได้จนเต็ม Memory เต็ม แล้วก็ทับใหม่นะครับ อัดทับใหม่ มากที่สุดเท่าไหร่ก็เท่านั้น อัดเต็มนะครับสำหรับคนที่อยากจะบันทึกอะไรไว้เป็นหลักฐาน ให้ถอยหลังได้ย้อนหลังได้นานที่สุดเท่าที่เป็นไปได้ก็ใช้ maximum ไปเลย อ่ะ กดกลับมา ถอยหลังกลับมา จากโหมด Video Loop Recording Time แล้ว Landscape เอช ดี อาร์ Size ก็คือคล้ายๆ Photo Size นะครับ ได้ สิบห้า ล้านพิกเซลเท่ากัน ไม่มีตัวเลือก ถอยหลังกลับ โหมดต่อไป ย้อนกลับมาที่ Video Size เหมือนเดิม อ่า โหมดครบแล้วนะครับ โหมด Setting ครบแล้ว ถอยหลังกลับไป โหมด Setting เราครบแล้วนะ เราดูมีอะไรให้เลือกอีก Timer ตั้งเวลา นะ ตั้งเวลาเรากดเข้าไปดูซิ ตอนนี้เราปิดอยู่ เราไม่ตั้งเวลา ตั้งเวลาถอยหลังนะฮะ ตั้งเวลาถอยหลังคือกดแล้วอีกกี่วินาที ชัตเตอร์ถึงจะทำงาน อันนี้นะฮะ แต่ถ้าเป็น off ก็คือกดปุ๊บถ่ายปั๊บ ตอนนี้เป็น off อยู่ อันตั้งเวลาก็เหมาะกับคนที่จะเอาตั้งเวลาเอากล้องไปวางไว้แล้วก็รีบวิ่งมา อ่า action ถ่ายรูปนะฮะ หรือต่างๆ มีอะไรให้เลือกบ้าง สอง วินาที ถอยหลัง สอง วินาที ห้า วินาที สิบ วินาทีนะฮะ สอง วินาที ห้า วินาที แล้วก็ สิบ วินาที แล้วก็ off นะครับ ตรงนี้ก็เลือกใช้เอานะครับ อ่ะ ย้อนกลับไปซิ timer แล้วมีอะไรอีก Auto Power Off After ก็จะปิดเครื่องอัตโนมัติหลังจากไม่มีการใช้งานกี่วินาทีนะครับ กี่นาที ตอนนี้ก็คือตั้งไว้ที่ ห้า นาที default ห้า นาที ก็คือถ้า ห้า นาทีไม่มีการใช้งานเครื่องจะปิดโดยอัตโนมัติ เพื่อประหยัดพลังงานนะครับ แล้วเราก็ต้องเปิดใหม่กด power ค้างไว้ สาม วินาที เปิดใหม่ อ่า โหมดต่อไป never never คือไม่ต้องปิดเลย อย่ามายุ่งนะ ปล่อยไว้อย่างนั้น ไม่ต้องปิด เดี๋ยวถ้าจะปิด ปิดเองนะครับ แบตหมดก็หมดไป ชาร์จใหม่ มีอะไรครับ หนึ่ง นาที สาม นาที ห้า นาที แล้วก็ never นะฮะ หนึ่ง นาที สาม นาที ห้า นาที แล้ว never ให้เราเลือกนะครับ กดถอยหลังกลับ อ้าว ตั้งเวลาปิดเครื่องอัตโนมัติไปแล้ว volume เสียงนะฮะ อย่างที่บอกว่าเรามีรูลำโพงอยู่ทางด้านนี้ นี่คือลำโพง เสียงก็คือจะเป็นเสียงดังตอนถ่ายรูปนะฮะ ดังแชะแชะ หรือเสียงตอนเปิดปิดเครื่อง มี volume ให้เลือกนะฮะ เสียงดังที่สุด High Medium เสียงดังปานกลาง Low เสียงเบา แล้วก็ Mute Mute นะครับ ก็คือเงียบ อย่าบอก ไม่ต้องบอก ไม่ต้องมีเสียงรบกวนนะฮะ ปิดเสียงนั่นเอง ตอนนี้เราตั้งอยู่ที่ High นะครับ เพื่อต้องการทดสอบเสียงดู กดถอยหลังกับเมนูถัดไป Format นะฮะ เมนูสุดท้าย Format มีไว้ทำไม กดดีไหม อ้าว ลองกดดูซิ จะ Format หรือไม่ นี่ครับ Format คือ Format เอส ดี Micro เอส ดี card นั่นเองสำหรับคนที่ Micro เอส ดี card อ่า ซื้อมาใหม่หรือ reuse เอามาใช้จากที่อื่นต้องการล้างข้อมูลทั้งหมดนะครับ อ่า เมื่อกี้เราก็ได้มีการอัดบันทึกไปบ้างแล้ว สมมุติเราทดสอบ format ดูนะครับ ก็ตอนนี้จะเป็น no อยู่ เราก็กดเลื่อนเมนูนะ กดเมนูเลื่อนตัวเลือกเป็น yes แล้วกดโอเค format ปั๊บ complete แป๊บเดียวกลับมาเป็น สองหมื่น อ่า เก้าร้อยสิบเอ็ด ภาพเหมือนเดิมนะฮะ สองหมื่นเก้าร้อยสิบเอ็ด ภาพเหมือนเดิม ทำไม format แป๊บเดียวก็คิด เพราะว่าตอนนี้ข้อข้อมูลที่มีอยู่เนี่ยเราก็ไม่เยอะนะฮะ ไม่เยอะ ก็ format หรือ delete ลบภาพทั้งหมดนั่นเอง ก็แป๊บเดียว เอ๊ะ อ้าว มาดูซิ เมนูสุดท้าย ถัดจะกลับมาเป็นเมนูว่าถ่ายภาพโหมดวิดีโอ Photo Time Lapse Video Looping เอช ดี อาร์ Setting กลับมาวนลูปเหมือนเดิมนะอันนี้ก็คือการใช้โหมด การตั้งโหมด ใช้เมนูนะครับ